คุณเคยเล่นเกมนกตัวเหลืองๆที่มันต้องจิ้มหน้าจอแล้วมันกระโดดบินผ่านท่อไหมครับเฮ้ยนกมันกระโดดไม่ได้เนาะแต่เอาเป็นว่ามันชื่อเกมว่า Flappy Bird นะครับเป็นกระแสเมื่อนานมาแล้วนะฮะวันนี้ผมจะมาทำมันใหม่นะครับสร้างเกมใหม่ขึ้นอีกรอบนึงนะฮะแต่เป็นเวอร์ชั่นที่ดูดีกว่านี้ครับก็ไม่รู้จะดูดีขึ้นหรือเปล่าแต่เป็น3มิติเลยทุกคนแต่ก่อนจะเริ่มการขอขอบคุณสปอนเซอร์ประจำคลิปนี้คุณจุ๋มนะครับสมัครสมาชิกมาตั้ง5เดือนแล้วถ้าคุณอยากเข้ามาเป็นสปอนเซอร์นะครับสมัครสมาชิกได้เลยครับผมจะได้มีกลจในการทำคลิปต่อไปนะฮะโอเคขอบคุณมากครับโอเคเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าสิ่งที่ผมคิดอย่างแรกได้เลยก็คือทำท่อเลยดีกว่ารู้สึกแบบมันน่าทำนะไอ้ท่อเขียวๆเนี่ย สร้างเขาเรียกทรงกระบอกขึ้นมานะครับก็ใส่สีเขียวๆแล้วก็ทรงกระบอกอีกอันนึงมาอยู่ข้างบนนะครับแต่ไม่เป็นไรหรอกครับท่อไม่มีรูก็ได้นะได้อยู่ได้อยู่ท่อเนี่ยมันควรจะยาวๆเลยนะเพื่อให้ไม่ให้เห็นว่ามันสุดตรงไหนมันจะได้ดูแบบ ได้ดูแบบมันอยู่ในจินตนาการอะไรประมาณเนี้ยต่อไป ผมคิดว่าเรามาลองสร้างท่อ10ท่อง่ายๆนะครับจากโค้ดนะครับทดสอบมาสร้างมาสัก10อันก่อนแล้วกันนะครับโอเคเรามาลอง test กันดีกว่า บินดูซิโอ้ใช้ได้ครับ10อันแต่มันโคตรจะตรงเลยครับตรงเกินไปฮะเดี๋ยวต้องมาปรับจูนหน่อย โอเคใช้ได้เลยครับมันขึ้นขึ้นลงลงสุ่มเกิดแบบสูงต่ำประมาณนี้สุดยอดเลยฮะผมว่าทรงมันเริ่มมาแล้วอะคนดูซึ่งตัวเอกของเราเป็นกล่องไปก่อนนะครับแต่มาเขียนโค้ดควบคุมมันก่อนดีกว่าเขียนโค้ดอีกประมาณ5ชาติ
Wow.
โอเคฮะเรามาทดสอบกันดีกว่ากระโดดกด spacebar กระโดดได้เลยครับถือว่าใช้ได้เลยนะครับการควบคุมนี่เจ๋งมากแต่ผมคิดว่าต้องมานั่งปรับมุมกล้องอะไรกันอีกนะครับรู้สึกไม่ถูกใจเลยมุมกล้องต่อไปนะครับเรามาทำ logic เมื่อนกบินผ่านท่อใช่ปะให้ท่อนั้นนะครับ <laughs> เสียงหายให้ท่อนั้นน่ะย้ายไปอยู่ด้านหน้าอัตโนมัตินะครับมันก็จะวนไปเรื่อยๆเลยพอนกบินผ่านย้ายนกบินผ่านย้ายโอเคมา test กันดีกว่าเอ้ยพอผ่านใช่ไหมย้าย warp จะสังเกตนะครับพอนกบินผ่านเนี่ยมันจะถูกย้ายไปด้านหน้าแต่เหมือนระยะเนี่ยมันจะแปลกๆนะครับคนดูเหมือนมันเว้นวรรค มันแปลกครับผมว่าเขียนโค้ดอีกประมาณ5ชาติโอเคมาทดสอบกันครับ ใช้ได้แล้วนะครับพอตำแหน่งเลยปุ๊บย้ายไปลงล็อกพอดีฮะต่อไปนะครับผมคิดว่าท้องฟ้ามันแบบโคตรจะจืดเลยทุกคนเอาล่ะเปลี่ยนสีท้องฟ้ากันก่อนดีกว่านะครับไปหาโหลดพวก asset มาโอเคท้องฟ้าอันนี้แหละผมว่าใช้ได้เลยมันมีไม่กี่อันนะฮะแต่อันนี้แหละสวยสวยดีครับน่ารักดี และแน่นอนนะครับก่อนที่จะไปทำตัวนกกันทุกคนผมรู้ว่าทุกคนอยากทำตัวนกแล้วผมคิดว่าในเกมจริงมันมีเหมือนเป็นภูเขาแล้วก็มีเมืองใช่ปะผมคิดว่างั้นลองทำภูเขาเนี่ยเป็นซีนหลังแบบว่าวางไว้อยู่แบบไกลๆเลยอย่างเงี้ยมันจะได้ดูแบบดูมีอะไรขึ้นไว้ทุกคน คุณอาจจะสงสัยว่าไอ้สีฟ้านี่มันคืออะไรนะครับ มันคือแอ่งน้ำครับทุกคน โอเคภูเขาก็พอใช้ได้นะครับ ก็อย่างที่บอกหัว art ผมไม่ค่อยเก่งนะได้ประมาณนี้แหละทุกคนไม่ซีเรียสแล้วกันนะฮะ พอนกกระโดดผ่านท่อใช่ปะก็ต้องมีคะแนนขึ้นบนหัวนะครับโอเคเอาคะแนนไว้ตรงกลางจอเหมือนในเกมแต่พอเอาไว้ตรงกลางจอแล้วมันแปลกๆอะครับเหมือนเลขมันติดอยู่บนหัวนกเอาไว้ซ้ายบนแล้วกัน โอเคก็ถึงเวลาที่ทุกคนลอยคอแล้วนะครับนั่นก็คือการปั้นตัวโมเดลนก Flappy ครับเราก็ต้องเปิดโปรแกรม Blender นะครับแล้วก็ทำโมเดลของนกขึ้นมาดูจากนกแล้วเนี่ยเป็นนก8บิตตัวสีเหลืองมีปีกสินะแล้วก็มีปาก ถ้าคุณคิดว่าผมปั้นเองเนี่ยบอกเลยว่าไม่ใช่นะ <laughs> ผมใช้ AI Gen ขึ้นมานะฮะเราจะ work hard ทำไมเราไม่ work ทำแอนิเมชันให้ตัวโมเดลเนี่ยมันขยับปีกได้นิดนึงนะครับ ทีนี้เราก็ทำการ rig โมเดลแล้วก็เพิ่มแอนิเมชันเหมือนกับว่ามันขยับปีกเนี่ยเป็นไงดีขึ้นลงขึ้นลงนี้ปะ ใช้ได้ครับทุกคนโคตรเจ๋งอะทีนี้เราก็จะเอานกเจ้าตัว Flappy เนี่ยลงมาเลยแล้วกันนะครับมาแทนกล่องสี่เหลี่ยมของเราเอ้ย โคตรเท่ครับ <laughs> แล้วก็เพิ่มแอนิเมชันขยับปีกที่เราทำมาให้มันวน loop ครับมันก็จะบินไปเรื่อยๆ <laughs> คือเท่จัดเลยผมบอกเลยนะขนลุกเลยเนี่ยต่อไปเราก็จะมาทำการเก็บ detail เล็กๆน้อยๆนะครับอย่างเช่นการเพิ่ม Sound Effect นะครับหรือว่าการเพิ่มตอนชนตอนที่มันชนท่อครับผมสังเกตนะมันจะมีเหมือนเป็นแฟลชเหมือนกับว่าเหมือนจอมันจะขาวแบบหนึ่งใช่ปะเราก็ทำเหมือนกันนะครับได้เลยทำแอนิเมชันนะฮะรวมถึงปุ่ม Start และปุ่ม Restart แล้วก็เพิ่ม Post Processing นะครับทำให้ภาพเนี่ยมันดูสวยขึ้นนิดหน่อยเพิ่ม และในที่สุดเรามาลองเล่นกันเลยดีกว่า โอ้มีโลโก้ด้วยครับ ModdyDoubleTap เอานะฮะ สตาร์ท ตึงตึงตึง เอาวะผมเท่ว่ะทุกคน Flappy Bird ฟึบแบบนะฮะ ผมว่าผมต้องเมมปากว่ะทุกคนมาฮึบฮึบ ฮึบ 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 โอ้ยผมชนอีกแล้วฮะ ฮึบ ฮึบ ตึบ ตึงตึง ฟึบ ฟึบ โอเคผมจะลองดูนะว่าจะเล่นได้มากสุดเท่าไหร่นะครับจะตั้งใจแบบสุดๆเลยคนดูคอยเชียร์เราช่วยนับด้วยนะครับ อึ๊บ <laughs> ยังไปไม่ถึงไหนเลยโอเคฮึบ ฮึบ 3 4 5 6 7 8 9ต้องจะกะจังหวะดีๆครับ ฮึบ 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 เอาวะเอาวะเอาวะมาวะคนดูมาวะคือเทพ Flappy Bird อะครับตอนนั้นโอ้ย แบบนะฮะ ฮึบฮึบต้องกดเป็นจังหวะ26คะแนนแต่คลิปต่อไปอยากให้สร้างเกมอะไรต่อคอมเมนต์บอกได้เลยแล้วเจอกันครับ โอ้